สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับมารับชมตรงงวดกับผม แม่ครัวปูสี่สิบครับเมสินครับผม งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมารับชมมาฟังน้ำกันครับว่าแม่ครัวปูสี่สิบเพิ่นจะเน้นจะเด่นคู่ใดหรือฝันดีบอนะครับท่านผู้ชมครับ
เลขวิ่งได้หรอไปเนาะ
อันนี้
ครับเมสินสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดหยังคะแม่
นี่ครับ
โอ้กำลังปอกกุ้งค่ะ
ปอกกุ้งนะครับเนาะ
กำลังทำกับข้าวใส่เพน
ทำกับข้าวใส่เพน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้มีเมนูหยังคะแม่
ว่าจะต้มสุกี้
อ๋อ
สุกี้
ป่นป่าลวกผักประสันตัว
อ่าครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นจังไดพี่น้องบ้านนี้จังบ่ถือจักคนเนาะค่ะเนาะ
อ่า
โอ้ยแม่ครัวกับบ่ทันได้ฟื้นอยู่ดอก
<laughs>
เลขจะมาตีคัก
สู่คือเก่าครับเป็นว่า
จังว่าแม่ครัวจากใจออกในจักหน่อยอยู่ดิเดี๋ยวนี้เลขวิ่งกับบ่เข้าเนาะ
อ่า เป็นว่าสู่น้ำแม่สินคือเก่าบ่เป็นหยัง
เฮ็ด
ท่านบ่เป็นตาย่านเลย ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญมันโว้ยโดนกะทิแลนไปแล้วเนาะจะมาขาแต่ผู้เจริญ
เฮ้ยหาแต่ ออกคุณเด้อออกข้างนอกคุณเด้อนี่วะ
ไปกับตนกุฏิแลนไปแล้ว
ครับ
เปลี่ยนคำใหม่นี่แม่อันนี้โอ้ยขึ้น
แม่
ครับ
คำแรกเลยข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญวะเนี่ย
สินแม่สินกับบ่อยากแจกพี่แจกน้องคนใดดอกเลขก็ได้
เอาปู ปู
ฮะ
งวดนี้ครูใดครับปู
ว่าว่าผลแม่ขั้วพันล้าน
คือบ่ฟันให้จักคู่นะคะ
เพราะว่า
อ่า
ปู
เพราะว่าให้ไปก็ย่านพี่น้องเฮา
ครับ
เขาพรรษาเขาพรรษาแต่ผู้เจริญ
แฟนคลับเฮาเอาให้อยู่แต่ว่าก็จะจะซื้อหลาย
ครับ
เป็นว่าย่าย
พ่อเบิ่งเนาะ
เอาเบิงแมนแม่สินครับ
แม่น
ข้าแต่ว่าสงฆ์ผู้เจริญนะนี่
อืม
อันเลขแม่สินวิ่งมากก็หากับหกเนาะ
อยู่ยามโดดนี่
หากับหกแมนครับที่แม่สินให้มาหากับหกกับ
แม่นสิเข้าอีกบ่นี่เฮาก็บ่รู้คือกัน
อืม ครับ
คำภาวนาก็
แต่ว่ามันพลาด
อืม
จะอยากหัวอยู่เลยเนาะ
มาแล้วงวดที่แล้ว
อืม ครับ
บาดที่นี่แม่สินว่าจับคู่ให้นั่น
ครับ
เอาเนื้อมาเขียนมาลูก
อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้ครับแม่สิน
แต่สิเข้าบ่เข้าเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อ่า อ่าครับผม
คือน้ำไม่กลัว ไม่กลัวเพิ่นดวงดี
ค่ะ
อ่า
แม่สินฟันดีบ่คะ
แม่สินก็บ่ทันได้ฝันดอก
ท่านในฝัน
งวดนี้ อืม
อืม
แม่น
ยังบ่ฝัน
เทิงแม่สินก็บ่อยากฝันดอกฝันดีบ่ถือเลขนี่
<laughs>
เอาเลขไปซื้อโลด
ครับ
ค่ะ
อืม
จับคู่ให้แล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขวิ่งที่แม่สินให้มาหากับหก
แม่น
โอ้
อืม
จับคู่ก็คือ
จับคู่
หนึ่งหกหนึ่งห้า
หนึ่งหกหนึ่งหา
ห้า
กับ
ห้าแปดหกเก้า
หาแปดหกเก้าโอ้ครับก็ถูกใจมักเด้ครับปู หาแปดที่ปูมักน้ำมีสินมันอยู่หาแปด
เออแม่นแม่น
เลขแม่ครัวบ่กลับดอก
หาแปด ตรงตรง
ค่ะแม่ว่าสิซื้อตัวละสองหมื่น
แม่น
โอ้เนาะแม่เนาะ
ว้า
แม่มาขายเจ็ด
อืม
ฝนสิตกบ่เนาะฮะนี่
ห้าแปดห้าแปดห้าเก้าโอ้แม่มาขายแปดห้าเก้า
หาแปด อืม
ห้าแปด
นะ
โอ้มักมักคือกับไปสิได้ตัวนี้
คุยกับ คุยกับแม่เพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นก็ว่า
น่ะ
แม่มักหาเก่าได้อสันเพิ่นว่าบ่าวเฒ่า
เก้าห้าแปด
อืมหาเก้าหาแปดครับ
แม่น
เอาปูปูมักตัวใดครับ
ไว้ยังบ่ทันมาออกพรรษาอยู่
<laughs> บ่แย้ม
คือบ่มักให้จักตัวนะคะ
ว่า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 
<laughs> ครับ
<laughs>
เลขออกที่บางกอกเนาะ
เอา
ค่ะว่า
เมสินฟันคู่ใดอยู่บ่
โอ้ยแม่สินก็บ่อยากฟันแหม
อ่ะทั้งสี่คู่มีหนึ่งห้าหนึ่งหก
แม่น
ห้าแปด
หกเก้า
หกเก้า
แม่น
อืมคือของเมสินนี่ตรงๆเด้อครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
อ่าเป็นชุดบนล่างครับ
ก็บ่หลายเนาะค่ะสี่คู่
อืมบ่หลายสี่คู่
ค่ะ
ค่ะ
ตาเล็กไม่สินก็งามเนาะค่ะเนาะ
ก็สิ
ในใจน่ะนัก
ค่ะ
เออ
ตัวใดในใจนักตัวใดครับเมสิน
โอ้ยในใจแม่ก็ซื้อสิบหกไว้หลายใบอยู่นั่นล่ะ
อ่า
โอ
โอ้
เน้นสิบห้ก
เน้นสิบหก
แม่น แม่มักสิบหกแต่ว่าแฟนเพิ่นสิมักตัวใดแม่ก็บ่รู้เนาะ
ครับ อืมครับอ่า
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็ซื้อซุมนี้ล่ะ
กับสี่คู่ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี แม่สินเด้อครับนะครับผมเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นสู่ต่อนำแม่ครัวปูสี่สิบที่เก่าซั่นอ่าอืม
มันสิเข้าบ่เข้าก็รอเบิ่งวันที่หนึ่งสิงหาเนาะ
แม่นครับหาลุ้น
ค่ะ
เออ
น้ำกัน
ถ้าเลขอืมถ้าเลขวิ่งมาผู้ใดมีเลขดีๆมาติดหากับหกอะ
ครับผม มาติด อ่า
โอเค
ครับ
ค่ะ
อื
แต่ว่าแม่ครัวบ่อยากเว้าแฮงแล้วตอนนี้หัวบ่ออกแล้วตายงวดเมื่อ
ม
ไปทำบุญซะก่อนข้าแต่
กี้นี่
เออ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
<laughs> บุญก็ว่าเฮ็ดอยู่นั่นล่ะบ่ทันฮอดบ่ว่า
เออ
ค่ะ
ครับอืม
อืม
อืม
โอ้เห็ดสุกี้เนาะ
ค่ะ
แม่สินกำลังปอกกุ้ง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
อย่าอย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อซีมเบิ่งน้อยๆพอได้รุ่นพอขึ้นฮอดแม่ครัว
อ่าพอได้ลุ้นนะครับเนาะ ไอ <laughs> ก็คือเลขวิ่งเมสเมสินกระย่ำเลขวิ่งนี่ห้ากับหก
พี่พี่หมวกค่ะ
นั่นเมสินเนาะ ห้ากับหกเลขวิ่งครับผม
ค่ะ แต่ว่าในใจของแม่สินคือสิบห้ากับสิบหกตัวมัก
สิบห้ากับสิบหกครับโอ้นี่ครับ
ค่ะ
เน้นให้แล้วครับพี่น้อง
สิบหกนั่นซื้อหลายอยู่ล่ะซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่ห้าหกใบอยู่
แม่สิน อ่า ครับเน้นให้แล้วครับเมสินเดี๋ยวบ่าวเทาจะเขียนตัวยังไงให้เด้อท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวมักเมสินมันก็บอกแล้วครับก็มี เอฟ ซี เมสินอ่าฝากถามเขามาหลายครับเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นมักแม่ครัวเพิ่นอารมณ์ดีว่าซั่น
ค่ะ
เออถูกเพิ่นก็ว่าถูกผิดเพิ่นก็ว่าผิดอ่า
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้นั่นยิ้มบ่ออกแล้วเด้อแม่ครัวน่ะ
เออถูกเพิ่นก็ว่าถูกผิดเพิ่นก็ว่าผิดอ่า
ค่ะ มันบ่เข้าแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ก็ใจออกแล้วย้านพี่น้องเขาเสียเงินนำ
ครับอืม
มันก็
หลาย
ครับ
ธรรมดาล่ะค่ะแม่มันก็มีเข่ามีหลุดเนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ
อืม
แต่เลขวิ่งก็บ่เคยพลาดจักเที่ยมันมาพลาดเมื่อกี้นี่ล่ะ
ครับอืม อ่าเขาพรรษาแล้วเนาะแม่เนาะอืม
ค่ะ
ค่ะคันเข้าก็สาธุได้บอกบุญพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะ
บ่าว
ครับ
แม่
เฒ่าเนาะ
แม่นแม่นครับผมอืมอืม
ค่ะ นั่นเด้พัดลมเพิ่นบ่ใช้อยู่โอ้เพิ่นใช้อยู่บ่บ่บ่ยากดอก
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวยังไงให้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
บ่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แม่ครัวปู่สี่สิบครับแม่สินได้ครับผมครับหนึ่งเดือนแปดหกห้าครับ
ค่ะ
วิ่งห้ากับหกนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับหนึ่งห้าหนึ่งหก ห้าแปดหกเก้าครับ
ห้าแปดมาดังคือหยัง
อ่าแม่สินเพิ่นกับฟันให้ตัวที่แม่เพิ่นชอบเด้อเพิ่นเน้นแล้ว
เป็นหยัง จังจะไปตุงตะเลขดัง
หนึ่งห้าหนึ่งหก
ดังคือหยังได้ห้าแปด
แม่นค่ะแม่
ครับผมอืม
มันก็
บ่เดะแม่บ่เฮ็ดบ่เป็นเด้เลขนี่
อ่า ครับ
แต่ว่าเลขที่ว่าห้ากับหกนี่แม่แม่ก็เฮ็ดได้อยู่
ห้าแปดมันดังแล้ว
ครับ
แต่พูดว่าตัวติดนี่แม่ เป็นหยังคือยังมาติดกันเนาะแม่ก็งงอยู่คือกัน
อ่า อืม
แม่เฮ็ดบ่เป็นซื่อแต่ว่ามันเป็นตัวที่ว่า
มันจะมองอะพี่สม
คำนวณ
อืม
แม่คำนวณเองเลยแม่นบ่คะเนี่ย
บ่เดะแม่ก็โอ้ยตัวมักมาตัวนี้บ่
อ่า
โอ้เป็นตัวมัก
ครับ เป็นตัวมักตัวชอบเนาะครับเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
สิให้คำนวณเป็นบ่เป็น
อืม
อืมแต่ว่ามักตัวนี้จะมาตัวนี้ตัวนี้แม่นบ่คะ
อืม
แม่นแม่น
แม่โอ้ค่ะ
ครับ
จับเลขจุดนั้นมาใส่จุดนี้ซื่อ
จุดนี้ อ่าเด่นตัวนั้นเด่นตัวนี้เนาะแม่สิน
ค่ะ
ๆค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ว่าจะไปเก่งมันจำมาใส่บ่ได้ได้แม่อีมัน
ครับ <laughs> แต่ว่าพันจับแม่นนี่แม่
โอ้ยเขามัน
แม่นมาหลายงวดแล้ว
<laughs>
เขาเขา
ค่ะแม่
แม่นมาหลายงวดอ่า
มันสิ้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
คันแม่นได้แม่ได้บวกบุญพี่น้องได้แม่
เนาะ
งวดนี้
ค่ะแม่
ครับผมอืม
ผู้ใดก็รอถ่าแต่แม่ครัวแม่ครัวอยู่เนาะค่ะ
อืม โอ้
<laughs> เพิ่นอยากได้นำค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเลขแม่ครัว
อ่า
เพิ่นว่าแม่ครัวเว้าตรงดีเพิ่นว่าเนาะ
นะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ถูกคือถูกผิดคือผิดเพิ่นว่าค่ะ
เอ อ
เพิ่นเลยมัก
ค่ะก็บ่ถูกอีหลีเนาะเมื่อ
ค่ะ
อืม
กี้นี่
บ่ถูกก็เอาใหม่แม่
อิหยังล่ะคะ เอาข่อยก็เอาแนวปิดไว้ล่ะคะ เลิกเฮ็ดข่อยก็ปิดไว้แหม
ครับ แต่ว่าตัวเน้นเนี่ยหนึ่งหาหนึ่งหกต้องเป็นสินเนาะ
ข่อยมักหนึ่งหก
หนึ่งหกโอ้หนึ่งหกแห้งนี่ครับ
ค่ะ ค่ะแต่สิมาตามเฮาคิดบ่
อ่า เนาะ
มาคือเก่า
ค่ะ
กลับมาให้เก่า
<laughs> คือเก่า
ดวงกับเลขเลย
<laughs> ครับ
ตัวรองนั่นเอาเอาลงไปแน่แม่มักตัวหนึ่งคือแปดหนึ่งตัวรอง
แปดหนึ่งอ๋อ
โอ้แปดหนึ่ง
แม่น
กับแปดเอาแปดหนึ่งนี่ตรงกับปูดิ
ค่ะ
บ่รู้แต่ว่าแม่แม่ชอบคือว่าแปดหนึ่งค่ะ
อ่า ตัวร่องเนาะแปดหนึ่งนะครับเนาะ
คือมักเนาะแม่
ข้อยสิว่า
ครับ
สิเนาะ
อืม
ตรงกลับแต่ว่า
ตรงตรงเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่มตัวร่องให้อีกคู่หนึ่งนะครับเนาะ
เพียงแต่ว่าขอสิแบบบนล่างแค่นั้น
อ่าครับผม
ค่ะ
เพิ่มตัวร่องอีกคู่หนึ่งคือแปดหนึ่งนี่ครับผม นี่ครับ
ลูกก่อนลูกลูกที่ประจำ
แม่สินเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ร่องไว้น้ำแน่เพราะว่าตัวนี้แม่เพิ่นกะ นี่ครับมักเป็นตัวร่องนี่ครับแปดหนึ่งครับ อ่าเพื่อแม่เพิ่นว่าเอ้าคือบอบอกเพิ่นจะว่านี่ครับเพิ่นเลยว่าบอกไว้น้ำตัวร่อง
เพราะว่าแม่ครัวก็ซื้อนำอยู่แปดหนึ่ง
อ่า แปดหนึ่งนะครับเนาะครับแต่ว่าเป็นตัวร่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แม่ครัวเพิ่นกะจับคู่ให้ต้องงวดแล้วครับ <laughs> เพิ่นก็ว่างวดนี้
ซิมซิมหน่อยๆเด้ออย่าซิมหลายพี่น้อง
อ่าอย่าซิมหลาย
กินอะไรค่ะเป็นโฟม
กาวัดสามพันก็เจ้าดอก
<laughs> ครับ
ต้องพอตัวสิหลาย
อ่า
พอบ้านน้องพกตัวสิหลาย
เห็นบ่
ครับแม่สินเพิ่นก็เน้นก็ย้ำให้เลยเด้อท่านผู้ชมครับเลขวิ่งครับเลขเด่นครับแม่สินเพิ่นก็
ค่ะ
ฟันที่ห้ากับหกนะแม่สินเนาะ
ค่ะ
อ่า
เขามีอันนั้น
ครับ
ต่ออีกเนาะ
แม่สินเพิ่นก็จับคู่ให้ครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกห้าแปดหกเก้า ร่องแม่สินว่าร่องตัวหนึ่งแปดหนึ่งนะแม่สินเนาะ
เลขแม่ครัวบ่ต้องซื้อกลับเด้อค่ะ เปลียงเงิน
ตรงตรง
ตรงๆขอขอเล่นล่างบนก็พอ
ครับ อ่าตรงตรงครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับนะคะ
ไม่ต้องกลับ
ค่ะ ซิมหน่อยๆอย่าซิมหลายให้คิดฮอดแม่ครัวโดนๆ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ปวดหัวมอง
เอานี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ
ค่ะ
แม่ครัวปูสี่ศูนย์ครับ
เอาโชคๆมันๆปังๆเฮงๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ
ประสบวันมานนะครับเนาะ ครับผม ครับวิ่งห้ากับหกครับผมหนึ่งห้าหนึ่งหก แม่สินเพิ่นยำนะครับหนึ่งหกโตเน้นๆโตเด่นๆห้าแปดหกเก้า เป็นตัวร่อง ครับตัวร่องอีกตัวหนึ่งคือแปดหนึ่งครับแม่สินเพิ่นว่านี่ครับผม เน้น เป็นชุดบนล่างเน้นตรงๆครับไม่ต้องกลับย้ำมาตรงๆไม่ต้องกลับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับคลิปนี้ขอบคุณแม่สินครับผมครับแม่ครัวผู้อารมณ์ดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นมาครับพอ
ค่ะ
<laughs> พอกันคลิปหน้าครับ
เลขถือบ่ถือกับหัวติ
อ่าอ่าอารมณ์ดีเพิ่นมาครับพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับเงินไหลน่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่องไหลเข่าทุกท่านคือเก่าครับสวัสดีครับ
ค่ะ